ไปทีมงานนมเป๋อจงโชคดีครับ3 2 1ไปนมเป๋อไป ไปแล้วนมเป๋อ ที่นี่เลย นมเป๋อ เอารอลุ้นความชัดเจนมันครับจังหวะแรกจะว่ารอดตัวครับ สุดยอดครับการเดินทางเด้อนมเป๋อเด้อ รอลุ้นจังหวะสองครับ จังหวะสอง นมเป๋อบวกพญาคำหำดำ ห่วย เอา ยอดคอครับดึงตัวครับ ติดเรียบร้อย
ตองเก้าครับบาทนี้
นมเป๋อเราความชัดเจนแป๊บนึงนะครับ ของนมเป๋อบวกพญาคำหำดำ ลากคนจางๆติดมา เอา เริ่มเสียว่างงานครับ
ครับ
มาเรียนก็ตัวเอาก็ถือว่าพ่อเบรกพ่อเบานมเป๋อนะครับ
ต่อไปเป็นสิงห์ใหญ่หนองเมืองนะครับ
เอา นมเป๋อย่องแน่นะ
สิงห์ใหญ่หนองเมืองเป็นลำตัว
นมเป๋อ
นครเหนือเมฆ
เอาทีมงานตองเก้าเข้าที่ครับก็ทีมงานตองเก้าจงโชคดี3 2 1ไป เอา ตองเก้า เอาดับไปสู่ดีเด้อพี่น้องเอ้ยน้องเป๋อน่ะ ตองเก้าครับ จังหวะแรกไปได้เสียขึ้นกันแล้ววะ เสียงดังตึงแล้วครับ190 วินาทีนมเป๋อบวกพยาคำหำดำ ตองเก้านะครับนักกินข้อลากจางๆนะครับร่วมกับตัวซุปเปอร์หวานซุปเปอร์ยี่ตามตองเก้าไปบ้างต่อไป
TPR ครับเตรียมพร้อมเด้อ
TPR การช่างTPR ขอให้ทีมงาน TPR โชคดีครับ3 2 1ไป ไปเลยครับ TPR ครับตองเก้าครับหมุนเบามาตองเก้า อยู่น้ำซุปเปอร์ยี่ครับ TPR ตามขึ้นไป จะมีไปกระทุกยอดนิดๆนะครับ TTR โอ้ หางออกกลไม่เด้อ TPR เด้อ เอา TPR ครับหางออกสีกลมๆนะครับนั่น มันเป็นตัวเวียงนะบัดนี้ นั่นแหละครับนอนมาดีๆไม่ชอบด้วยนั่นนะ นั่นแหละครับของตองเก้า อันนี้คือ TTR นะครับ ตองเก้าครับ285วินาที
ตอง9 285
อันที่ TR นี่คือ4 GD อยู่นี่ครับตั้งต่อไป
น้องน้ำส้ม พร้อมยัง
น้องน้ำสมมันมา ขอน้องน้ำสมครับ ก้อยทีมงานน้องน้ำสมจงโชคดีครับ3 2 1ไป อย่าถอดไว้อยู่ด้วยน้ำสมเด้อ ที่อาครับยังสี่จีดีจีดีอยู่นั่น ประคองไว้ลูกประคองไว้
พ่อนสมมติคิว
น้ำสม น้ำสมครับจังหวะออกสตาร์ทครับอยากนอกจังได้เด้อน้ำสมเด้อ บ่มีเสียกคือบ่มาเอาน้ำซุปเปอร์นี่ ที่พีอาร์40พันไป อันน้ำสมนี่ครับรุ่นที่องศาครับ
พ่อน
สอง อันที่อาลงแล้วครับ300พอดี เอาของน้ำสมครับ ซุปเปอร์ยี่ ครับลักษณะของหางครับความเบามีเด้อ แต่รุ่นที่รับรุ่นที่องศาเด้อน้ำสมเด้อ ของน้ำสมนี่ครับอยู่กับซุปเปอร์ยี่ครับ บังต่อไปครับ
ต่อไปเป็นสิงห์ใหญ่หนองเมือง ลำตัวของ นครเหนือเมฆ
น้ำส้ม
บังต่อไป
สิงห์ใหญ่หนองเมืองครับ
สิงห์ใหญ่หนองเมือง สิงห์ใหญ่หนองเมืองจงโชคดีครับ3 2 1ไป
มาลึง
ไปครับสิงห์ใหญ่หนองเมืองครับ
ไปมาลึงตึงตั้งเปหน้าเตหลัง
เอาน้องชมยกกับซุปเปอร์ยี่ซุปเปอร์หวานนะครับ
ไปได้รอดได้
อันนี้ตามกันไปนี่คือ สิงห์ใหญ่ สิงห์ใหญ่ครับ อาจจะว่าแรกอาจจะว่ารอดตัวได้ครับ นางสุดมันยังทำเวลามาครับ
อ้อลากซาซา โอ้ฟ้าไป
ยังละเพื่อนจากจานติดเป่าอยู่สิงห์ใหญ่ครับเอาละเอาละ เอาละ สิงห์ใหญ่ เอาติดเรียบร้อยครับติดแล้ว ของสิงห์ใหญ่ครับ เริ่มโจ้แล้วครับเริ่มเบรกแล้วสิงห์ใหญ่ครับ เอาน้ำส้มมันยังทำเวลามา สิงห์ใหญ่ยังมีควันติดจางๆครับ ลากออกลูกลากออก ลากให้มันร้อนสิงห์ใหญ่ เอาล่างออก ของสิงห์ไงล่างแล้วก็เลี้ยเลยครับมาดิครับ เอา ก็พอเบียดพอเบาเยอะพี่น้องครับ ไปเวียงจับรอบตัวมาครับ ของน้ำสมบัติเข้ามาก็แจ้งน้ำซุปเปอร์ยี่ครับ สิงห์ใหญ่ใจกลางผืนเดียว
เบาบ่
เอาพี่น้องแนมรัดไว้
หมุนวนบ่
ซุปเปอร์ยี่ขึ้นไปนะครับคือน้องน้ำสมนะครับ
ครับครับขออนุญาตท่านประธานเฮ้ยคณะกรรมการนี่เป้าเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งอีกเทื่อสุดท้ายครับหันไผบ่มาลงทะเบียนสิบ่มีสิทธิ์ชิงรางวัลครับนี่
อ่ะ
ครับเวลา5 โมงคือตัดเด้อครับ ท่านมีอยู่ในลงทะเบียนแล้วก็คือชิงได้
ช่วงบ่ายฝนตกห่ำ
แต่ว่า5 โมงต้องมาแจ้ง
จึงบ่สามารถจูดได้ช่วงบ่ายพอ
เหลือเวลาอีก 3-4 นาที
ดีช่วง
การบ่แจ้งคือตัดครับ
ไอ้ ช่วงค่ำฟ้าเปิดก็เลยเล็งขึ้นเล็งขึ้นบาด
ตัดบ่จูดพร้อม
ไฟก็เลยอังฐานของไฟเกือบ 50ตัวนี่
เอา กติกาที่ภาคกรรมการกลางคนเป็นเกียรติเลยพี่น้องเอาคุยกันนะครับ98 วินาที ครับสิงห์ไงครับอยู่กับซุปเปอร์โอดครับ
น้องน้ำส้ม
ใจกลางฝากขาวครับที่มีจุดดำแจมแล้วนั่น
290 วินาที น้องน้ำส้ม
เอาซุปเปอร์โอดตามไป
290 วินาที
นะครับ บังต่อไปได้ นะครับตำแหน่งหางของมหาดำในไร่นะครับนั่นคือสิงห์ใหญ่นะครับนั่น เอาแจ้งชื่อมาเลยครับ กันพี่น้องว่ามั่นใจมาเบิ่งน้ำกันชี้เลยครับ
อ๋อ
ทกขาวเอาทีมงานยองพายุเข้าที่ ก้อยทีมงานพายุจงโชคดีครับ3 2 1ไป ไปแล้วครับน้องพายุครับ
ขึ้นบ่ได้ก็มันจะมาแจกก่อน
โอ้ยพอจะมีตะบังขึ้นเถอะเนาะ น้องพายุ จังหวะแรกจังหวะรอดตัวครับบาลอยล้นการพ่อแม่ก่อสุยอดสุขอจังหวะสองพี่น้องนี่ รอแรกกลากเคลื่อนติดจางๆครับ ของพายุ เอา พายุ
ไงคือสีต่ำไว้ใช่ปะ
เอาติดเรียบร้อยพายุครับ ติดแล้วติดแล้ว เอาสิงห์ไงครับ แต่ยังบ่ลง
เออคือสีต่ำไว้ใช่ปะ
อะไรสิงห์ไงยังสี่กี่ดีกี่ดีอยู่นี่พอนั่น ครับก็เจ็บกัน เอาพายุครับลากควันจางๆครับ ยังมีควันติดจางๆครับล่างทองบังอยู่ช่วงนี้เด้อพี่น้องนั่น
ครับหนุ่ม เคยพ่อหลวง เคยพ่อหลวงครับต่อไปครับผม
สิงห์ใหญ่
เสียงตึงกันละสิงห์ใหญ่
สิงห์ใหญ่ลงแล้ว
สิงห์ใหญ่ลงแล้วครับเวลา295วินาที
295วินาที
หนุ่มโตโยต้า
ลองเบิ่ง เขาใส่ซื้อหยังอะ
บ่ฮู้ ถามอยู่เด้ผมยังไปถามเขาใส่ซื้อหยังเพิ่นว่าใส่
บ่
สอสุวรรณีเพิ่นว่า
เตียงไฟเก่งมาสวงคำเข้ามาสองบังเถอะ
เอาน้องพายุช่วงนี้ครับไปเพียงกับตัวกันเพื่อว่าพ่อเด็กพ่อบอมานะครับของพายุนะครับ อยู่กับซุปเปอร์ยี่ซุปเปอร์หวานนะครับ บังต่อไป
หนุ่มโตโยต้าครับ
นมโตโยต้า
พร้อมยัง
นมโตโยต้าครับ ขอทางครับ ก็ทีมงานโตโยต้าโชคดีครับ3 2 1ไป
นี่
ไม่หรอ
พายุ
แต่ฝั่งไฟผ่านตัว
นะครับ
โอ้ยสุดหรือว่าเส้นหลัก
กำลังทำเวลาอยู่ดอกแต่ก็นำหนักนะครับ
กลับลำไหนกลับนะ
เอียงจักน้อยได้เลย โอ้เอียงมาทั้งป่าอยู่ดอกของพายุ
โอ้ยแต่บังขึ้นๆเว้ย คำมาอากาศมันดีได้เหมือนอากาศ
ทำนี่เลยกำลังดีเลยผม
อากาศมันบ่ฮ้อนน้ำแน่มันขึ้นท่านดนกับบ่ใจปัญหา
เนี่ยด้านโดนหัวใจปัญหา
ต่อไปครับเคยพ่อหลวง
โตโยต้าครับ อย่าไปแนมน้ำควันนะครับตัดหัวไฟออกไป270วินาทีนะครับ
พายุ270วินาที
เคลื่อนตัวช้าๆนะครับเมื่อสี่จีดีตรงๆครับตั้งต่อไปเคยพ่อหลวงครับขอทาง ก็ทีมงานเคยพ่อหลวงโชคดี3 2 1ไป โอ้ยมีแต่บังติดๆทำไมพลอย เคยพ่อหลวง
ครับ คิวชิงรางวัลเหมือนเวลาเลยครับเด้อคิวชิงรางวัล แต่ว่าผู้มาลงคิวไว้คือได้รางวัลที่เรา อยู่ทางก็อยู่ทางกัน แต่ว่าคิว
เคยพ่อหลวงจะว่าได้แต่ว่ารอดตัวกับที่นี่แล้วล่ะครับ โตโยต้าก็ทำไม่ละ
หมายถึงว่าบอกไฟบนฐานเนี่ย
เคยพ่อหลวงครับ โตโยต้าเนี่ย200ผ่านไป ครับแย่ลงมาตรงๆ ครับที่นี่แล้วครับเลี้ยวแซงรถจริงนี่พ่อมาดิ บ่ขึ้นเลย คุมบ่อยู่แล้วครับ ตำแหน่งผ้าขาวนะครับเลี้ยวเลยบาดเนี้ย เคยพ่อหลวงครับ
ครับ
โอ้ยเสียดายลำตัวเด้อีพลอย เอาโตโยต้าเสียงตึงแล้ว305วินาที นี่ครับแย่เลยครับของ พ่อหลวงนี่ครับตำแหน่งฝ่าเป็นสีขาวพ้นดำนี่ครับ ใส่ปลายครับ นั่นแหละครับที่ดีที่ดีเลย
คือลง
ก็ประมากไม่ได้ล่ะ
คือลงคิวแล้วเฉย
สีขาวแล้ว เอาเสียงดังตึงแล้วครับใส่ปลายเสียบแล้วครับเป็นพ่อหลวงครับ165วินาที
ต่อไปสอสุวรรณีเด้อ
สอสุวรรณี ครับ85แพ้เดียว กระทบพร้อมชุดทงเลย
ถอยครับถอยถอยสอสุวรรณีครับ
สุวรรณีครับ ธงขาวเป็นสวยพร้อมกับทีมงานสอสุวรรณีจงโชคดีครับ3 2 1ไปครับ3 2 1ไป
ครับ สอสุวรรณีมีบ่
เจ๊แดง อันไหนก้อนก็ได้ครับ
เจ๊แดงกับมนบอกเขา
ทายออกครับทายออก อยู่ตั้งฐานเนี่ยทายออก
เดี๋ยวบังต่อไปอีก
กรรมการให้พี่น้องครับเวลาบั้งไฟสวนพี่น้องบ่มั่นใจ บ่ต้องกลัวหมู่ผมเด้อพี่น้องมาเบิ่งได้นะครับยามบั้งไฟสวนนะครับ
เพชรกล้าครับเพชรกล้า ขอไปย่างเพชรกล้า